โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนทุ่งก่อวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 ณ เลขที่ 41 หมู่ 12 บ้านเหล่าเจริญเมือง ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย มีพระพุทธบารมีศรีเวียงเชียงรุ้ง เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม มีนางยุพินพร วงศ์ชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 43 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 486 คน มีสีประจำโรงเรียน ม่วง เหลือง อัตลักษณ์ กตัญญูสู้งาน เอกลักษณ์ โปงลางผสานวัฒนธรรม
อาคารหนึ่งมีทั้งหมด 6 ห้อง ประกอบด้วย ห้องดนตรี ห้องศิลปะ ห้องนาฏศิลป์ ห้องพละ ห้องสังคม และห้องศูนย์ภูมิปัญญา ถัดมาเป็นอาคารอเนกประสงค์ และด้านหลังเป็นหอประชุมใหญ่ ด้านล่างของหอประชุมใหญ่เป็นโรงอาหาร
ถัดมาเป็นโรงผลิตน้ำดื่มเพชรเชียงรุ้ง
อาคารสองประกอบไปด้วยห้องคหกรรมและห้องอุตสาหกรรม ตรงข้ามเป็นห้องศิลปะ
ด้านข้างห้องศิลปะเป็นลานคนดีเวทีคนเก่ง หรือโดม
ถัดมาเป็นอาคารสามหรืออาคารไม้ มีทั้งหมดสองชั้น ชั้นบนเป็นห้องเรียนมีจำนวนทั้งหมด 8 ห้อง ประกอบด้วย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 4/2 4/3 5/1 5/2 5/3 6/1 และ 6/2
ชั้นล่างเป็นห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก และถัดไปเป็นห้องพยาบาล อาคารสี่ หรืออาคารวิทยาศาสตร์ มีทั้งหมดสองชั้น ชั้นล่างประกอบไปด้วย ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการชีวะ ห้องปฏิบัติการเคมี และห้องคอมพิวเตอร์หนึ่ง ชั้นที่สองประกอบไปด้วย ห้องสีเชียงรุ้ง และห้องคอมพิวเตอร์สอง
อาคารห้า มีทั้งหมดสามชั้น ชั้นที่หนึ่ง ประกอบด้วย ห้องผู้อำนวยการ และห้องเกียรติยศ ห้องรองผู้อำนวยการ ห้องกิจการนักเรียน ห้องวิชาการ ห้องธุรการ ห้องการเงินพัสดุ และห้องประชุม 44 ปีศรีทุ่งก่อ
ชั้นที่สองและสามประกอบด้วย กลุ่มสาระภาษาไทย กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระสังคม กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 1/2 1/3 1/4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 2/2 2/3 2/4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 3/2 3/3 3/4 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 บริเวณซุ้มเฟื่องฟ้า
สนามฟุตบอลและบริเวณหน้าเสาธงโรงเรียน
บริเวณสนามวอลเลย์บอล บริเวณสนามบาสเกตบอล
บริเวณประตูด้านหลังโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม